อ่ะพร้อมแล้ว
กลับมาค่ะ ทีมต่อไปน้องๆพร้อมแล้วทำสมาธิเรียบร้อยนะคะสำหรับทีมที่ใช้ชื่อทีมว่าหนูน้อยคุณธรรมค่ะ
ค่ะ
ชื่อโครงงานละครหุ่นนพเก้าจะเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน ติดตามกับพวกเขาโรงเรียนเทศบาล3บ้านบ่อค่ะ
คุณธรรมเก้าประการองค์พระผู้บานประธานประชาให้ทุกคนได้ศึกษาและน้อมนำมาปฏิบัติตน คุณธรรมอยู่กับใครชีวิตวิไลประเสริฐเลิศล้นคุณธรรมอยู่กับพวงชนส่งผลให้ชาติบ้านเมืองวัฒนา สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมานำเสนอโครงงาน เรื่องละครหุ่นนพเก้าค่ะ มีผู้จัดทำดังนี้ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงนภัสวรรณไกรทอง สวัสดีค่ะ 2 เด็กหญิงอนัญญามีภาค 3 เด็กหญิงอนาศิวิไล
สวัสดีค่ะ คุณธรรม9ประการ คุณธรรม9ประการ เป็น คุณธรรม9ประการเป็นโครงการพระราชดำริของ นายหลวงนะคะ ซึ่ง คุณธรรม9ประการเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวง ที่คนไทยควรศึกษาและน้อมนำเข้าสู่ตนนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นหลักในการดำรงชีวิต ซึ่งนักเรียนทุกคนควรที่จะกระทำในสิ่งนี้ เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข และพัฒนาประเทศชาติให้ยั่งยืนต่อไปค่ะ โครงงานเรื่องละครหุ่นนพเก้าเป็นโครงงานที่จัดทำขึ้น เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ละครสร้างสรรค์ด้วยความสนุกสนาน ขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้คุณธรรมด้วย ขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้คุณธรรม 9 ประการอันได้แก่ ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ กตัญญู โดยศึกษาเรื่องละครการทำตัวหุ่นโดยใช้วัสดุที่เหลือใช้ ออกแบบโรงละครหุ่น การเขียนบทละคร และนำมาฝึกปฏิบัติแสดงละคร มาจัดทำเป็นเอกสาร นำไปเผยแพร่แก่บุคคลที่สนใจ ตลอดจนแสดงในงานต่างๆของโรงเรียน ซึ่งละครหุ่นนพเก้าเป็นการถ่ายทอดวิธีการเล่นละครหุ่นต่างๆ ด้วยการแสดงสามารถนำไปแสดงให้ผู้อื่นได้รับชม ควบคู่ไปกับคุณธรรมในการดำเนินชีวิต อีกทั้งยังเสริมสร้างคุณธรรมพื้นฐานในการทำความดีต่อไปด้วยค่ะ
ละครสร้างสรรค์เป็นหน่วยการเรียนรู้ในสาระนาฏศิลป์ ซึ่งพวกเราได้เรียนรู้หลักการละคร และการทำละครหุ่น จากการที่ศึกษาพบว่าละครหุ่นน่าจะแสดงได้หลากหลาย สามารถสอดแทรกความรู้ความสนุกสนานและคุณธรรมความดีได้ กลุ่มของพวกเราจึงได้มารวมตัวกันค้นคว้าหาความรู้และคิดที่จะทำละครหุ่นด้วยตนเองรวมถึงการแต่งบทด้วย ขณะเดียวกันโรงเรียนของพวกเราซึ่งเป็นโรงเรียนวิถีพุทธซึ่งจะสอนเกี่ยวกับคุณธรรมความดีอยู่แล้ว ซึ่งมีบอร์ดขนาดใหญ่ติดไว้เพื่อให้ความรู้แก่นักเรียน เกี่ยวกับคุณธรรม9ประการ พวกเราจึงคิดว่าหากพวกเรานำเสนอละครหุ่นนพเก้าควบคู่ไปกับคุณธรรม9ประการ จะทำให้เป็นสื่อดีๆแก่น้องๆและพี่ๆได้ซึมซับไปโดยไม่รู้ตัวค่ะ วัตถุประสงค์ 1. ทำให้เราได้รู้จักการพับหุ่นถุงกระดาษและหุ่นตะเกียบ 2. ทำให้เรามีความสนุกสนานและ ในการแสดงละครหุ่น 3. ทำให้เรารู้จัก คุณธรรม9ประการและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 4. ทำให้เรารู้ว่าหุ่นมีกี่ประเภท 5. ทำให้เรามีความกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง 6. ทำให้เราทำงานกลุ่มอย่างสามัคคี 7. ทำให้เราเผยแพร่คุณธรรมผ่านทางการแสดงค่ะ
ตามที่กลุ่มของพวกเราได้ศึกษาการทำโครงงานเรื่องละครหุ่นนพเก้าและการแสดงละครประกอบคุณธรรม9ประการอันได้แก่ ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยสุภาพสะอาดสามัคคีมีน้ำใจกตัญญูปรากฏว่ากลุ่มของข้าพเจ้านั้นได้นำกระดาษมาประดิษฐ์เป็นหุ่นสร้างสรรค์ต่างๆ ส่วนมากแล้วพวกเราจะประดิษฐ์เป็นพวกสัตว์และคน โดยวาดรูปบนกระดาษและนำมาตัดเป็นหุ่นสร้างสรรค์ทำให้กระดาษที่เหลือใช้นำมาเกิดประโยชน์
แสดงได้แล้วมั้งลูก
โอ ถ้าเกิดพวกเรามีโอกาส พวกเราจะแสดงละครหุ่นนพเก้าให้คณะกรรมการทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังนะคะ สุดท้ายนี้ หนู
อยากให้แสดงสักนิดนึงลูกอยากให้แสดงสักนิดนึงลูกสรุปเอากรรมการเข้าใจละพี่หนิงเชื่อว่ากรรมการเข้าใจขอโชว์นิดนึงได้ไหมลูกโชว์นิดนึงนะคะ
อยากดูอะค่ะ
นาทีสุดท้าย เราก็ลุ้นอยู่เมื่อไหร่จะแสดงสักที <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าใจร้ายเอาเลยสักนิดนึงนะคะเตรียมอุปกรณ์มาขนาดนี้ละ คร่าวๆคร่าวๆนะคะ
วันหนึ่งคุณพ่อได้ไปทำงาน ที่กรุงเทพ คุณพ่อบอกกับคุณแม่ว่า พ่อไปแล้วเนาะไม่นานหรอกเดี๋ยวพ่อก็กลับ จ้า แล้วคุณแม่ก็กลับไปทำกับข้าวให้ลูกไก่กับคุณปู่ทาน ลูกไก่กับคุณปู่ก็ตื่นพอดี ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้ว ลูกไก่ก็ให้คุณปู่ขับรถไปส่งที่โรงเรียน
ไปแล้วลูกไก่ไปโรงเรียนกัน
พอลูกไก่ไปถึงโรงเรียน สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีลูกไก่
และลูกไก่ก็ตั้งใจเรียนจนสอบได้ที่2ของห้อง
เก่งจังเลยลูกไก่
ขอบคุณครับคุณครู และลูกไก่ก็กลับบ้าน และไปบอกคุณพ่อ และไปบอกคุณแม่ คุณพ่อก็กลับมาพอดี สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีลูกไก่
และก็เปิดเทอม พอมาถึงโรงเรียน ลูกไก่ก็เจอคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีลูกไก่
และลูกไก่ก็เข้าห้องเรียน แล้วคุณครูก็บอกว่า
ลูกไก่วันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันวิ่ง4 คูณ 100 เมตร ขอให้ครอบครัวของลูกไก่มาแข่งด้วยนะจ๊ะ
ครับ ลูกไก่ก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ และคุณปู่ คุณพ่อครับ พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันวิ่ง4 คูณ 100 เมตรครับ
ตกลงเสียงลูกไก่หรือเสียงคุณปู่
ได้เลยลูกไก่เดี๋ยวคุณปู่จะไปวันพรุ่งนี้
ครับ และลูกไก่ก็มาถึงโรงเรียน 1 2 3 ปีด เร็ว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  คนที่ชนะได้แก่ครอบครัวของ
ไก่
ลูกไก่เย้
เย้ นับตั้งแต่นั้นมาครอบครัวของลูกไก่ก็ได้ชื่อว่าเป็นครอบครัวคุณธรรม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้หนูคิดว่าหากเยาวชนเป็นคนดี สังคมดี ประเทศชาติของเราก็จะสงบสุข และในหลวงก็จะมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ